ค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้กินอะไรกันดีเอ่ยแม่นิ่มมาแล้ว เมื่อกี้มันบันทึกไม่ได้ เป็นอะไรไม่รู้บันทึกไม่ได้ วันนี้แม่นิ่มมาชวนกิน นี่คืออะไรคะ สวัสดีนะเพื่อนๆเข้ามาดู นี่คือ น้ำเต้าหู้ลำไย นี่เนาะนี่เนาะน้ำเต้าหู้ลำไยนะน่ากินไหม น่ากินไหม ดูดู ปรับให้ไกลๆนิดนึงเห็นไหมน้ำเต้าหู้ลำไยน่ากินนะ แม่นิ่มกินให้ดู รสชาติดี ที่มาของลำไย ลำไยมีใบนะ ที่มาของลำไย น่ากินไหมลูกใหญ่ ที่มาของลำไย ลำไยก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ มาเยอะแยะไปหมดเลยสรรพคุณของเขาอะเนาะ ทำไม่ยาก เอาน้ำเต้าหู้แบบ ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ ที่กำลังร้อนๆเลย แล้วก็เอาลำไยใส่ ก็ออกมาเป็น น้ำเต้าหู้ลำไย นวล โลละ35โลละ40 บาท ลูกใหญ่ ลำไย ก็มีประโยชน์ หลายอย่างมาเจอกับน้ำเต้าหู้เนี่ย double เพื่อนๆลองทำกินอร่อยมาก ดูผล ดูผลสด ลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่ ใหญ่ผลสด ไว้ที่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ